<laughs> ทำอะไรตั้งแต่เช้าเลย
เป็นไงบ้าง
เอ๊ะ กินฝรั่งออก
นี่ฮะเป็นการดับกลิ่นปากเลยธรรมชาตินะฮะผมเคี้ยวใบฝรั่งเลยมาเทสดูว่ามันเป็นยังไงไม่มีกลิ่นใช่ไหม
<laughs> ไม่มีกลิ่นปากค่ะ
เคี้ยว 4-5 ใบนะฮะล้างให้สะอาดมาเคี้ยวใบฝรั่งเนี่ยมาเคี้ยว 4-5 ใบเนี่ย แก้ดับกลิ่นปากได้ดีมากเลยไม่ต้องใช้น้ำยาดับกลิ่นปาก แล้วก็ ตัวเขายังรักษาโรคเหงือก หรือว่าฟันอักเสบเหงือกอักเสบเนี่ยได้ด้วยแล้วรู้ไหมฮะว่า
ค่ะ
ใบฝรั่งกับลูกอ่ะทั้งเล็กลูกฝรั่งเนี่ยมีวิตามินซีสูงมาก โดยเฉพาะลูกฝรั่งเนี่ยมีผลมันเนี่ยมี วิตามินซีสูงกว่าส้มกับมะนาวถึง5 เท่า
โอ้ค่ะแล้วก็มีคนที่รู้จักกันนะคะ เขาเป็นกรดไหลย้อนเขานำใบนะคะไปเคี้ยวนะคะไปเคี้ยว สัก 2-3 ใบนะคะเคี้ยวไปเรื่อยๆแล้วก็ กลืนน้ำ
คายทิ้งคายทิ้งคายกากทิ้ง
คายกากทิ้ง
ทำติดต่อสักอาทิตย์หนึ่ง
คายกากทิ้งแต่เขากลืนน้ำลงจนจืดนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
ค่ะก็ประมาณ 6-7 วันก็ลองเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ
ลองไปทำดูนะเพราะเขาได้ผลเขาได้ผล
ก็แล้วแต่ละบุคคลเนาะ ก็ลองดูค่ะ
ฮะลองไปทำดู